ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monhunworld รายการสำหรับชาวมอนฮันที่อยากเปิดโลกของ Monster Hunter ให้กว้างกว่าที่เคย โดยเราจะเล่าให้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถิ่นฐานที่ตั้ง ความสำคัญของเมืองต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆ ของผู้คนในโลกของ Monster Hunter รวมไปจนถึงเกร็ดสาระน่ารู้ต่างๆ ของเกม Monster Hunter ที่น่าสนใจไม่แพ้ประวัติของเหล่ามอนสเตอร์ในเกมเลย และสำหรับในคลิปแรกนี้เราก็จะมาทำการพูดถึงหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่ในแต่ละภาค ว่าหมู่บ้านเหล่านี้มีความสำคัญมากน้อยเพียงไร
สำหรับหมู่บ้านแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับแน่นอนว่าจะต้องเป็นหมู่บ้านโคคอตนั่นเองนะครับ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านแรกสุดของซีรีส์นี้เลยนะครับผมโดยที่เราจะสามารถพบกับหมู่บ้านแห่งนี้ได้ในภาค Monster Hunter Monster Hunter G Monster Hunter Portable Monster Hunter 2 DOS และ Monster Hunter Cross นั่นเองครับ โดยที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านสำหรับการเล่นแบบออฟไลน์นั่นเองนะครับผมซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะอยู่ใกล้กับสนามล่าพื้นที่ที่ราบสูงนอกจากนี้นะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ยังมีหัวหน้าหมู่บ้านซึ่งก็เป็นเผ่ามนุษย์มังกรหรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของไววาเรียนอีกด้วยนะครับ สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ใน Monster Hunter ภาคแรกสุดนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่สงบเงียบและไม่มีแม้แต่กระทั่งไอรูหรือว่าปูกี้อยู่เลยแม้แต่ตัวเดียวแต่พอมาในภาค Monster Hunter Portable แล้วก็จะมีกลีบดอกไม้ปลิวไสวนะครับมีการเพิ่มฟาร์มเข้าไปและนอกจากนี้นะครับบ้านทางด้านหลังหมู่บ้านซึ่งไม่สามารถเข้าไปได้ในภาคแรกสุดเลยเนี่ยก็ทำการถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นบาร์สำหรับในการเล่นแบบออนไลน์ไปนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นหมู่บ้านที่เรียกได้ว่ามีรูปแบบของความเป็นหมู่บ้านเล็กๆจริงๆเลยนะครับผมแม้กระทั่งทางเดินในหมู่บ้านก็ยังเป็นเพียงแค่ดินทั่วๆไป สำหรับใน Monster Hunter ภาคนิยายนั้นนะครับผมตัวเอกของภาคนั้นก็จะมาจากหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองและเมื่อตัวเอกทำการเดินทางเข้าไปยังเมืองมินากันเด้นะครับตัวเอกก็รู้สึกทึ่งกับทางเดินหนทางของเมืองมินากันเด้ที่ทำจากหินเลยนะครับผมซึ่งแตกต่างจากหมู่บ้านโคคอตที่ตัวเอกเคยอยู่เลย และนอกจากนั้นนะครับผมสำหรับ hunter ของหมู่บ้านแห่งนี้ในตัวเกมนั้นก็จะเป็น hunter ที่เกิดและอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกแล้วซึ่ง hunter ที่เราเล่นในแต่ละภาคนั้นก็จะมีพื้นเพที่ต่างกันออกไปนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นคนของพื้นที่นั้นๆหรือว่ามาจากต่างแดนเป็นต้น ถึงแม้ว่าหมู่บ้านโคคอตนั้นก็จะเป็นเพียงแค่หมู่บ้านเล็กๆที่ดูไร้การพัฒนาเมื่อเทียบกับหมู่บ้านอื่นๆนะครับแต่ทว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยกลับมีความสำคัญอย่างลึกซึ้งต่อระบบการล่าในโลกของ Monster Hunter เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยก็จะมีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่าตำนานวีรบุรุษแห่งโคคอตนั่นเองครับ สำหรับในตำนานนี้นะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของวีรบุรุษผู้หนึ่งซึ่งสามารถล้มมังกรเขาเดียวโมโนบอสได้เพียงแค่ตัวคนเดียวนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยทำให้โลกของ Monster Hunter นั้นยึดถือในเรื่องนี้นั่นเองครับผมจนทำให้โมโนบอสนั้นเป็นมอนสเตอร์ที่จะมีเงื่อนไขในการล่าโดยที่ว่าจะต้องทำการล่าเพียงตามลำพังเท่านั้นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นเกียรติให้กับวีรบุรุษแห่งโคคอตนั่นเองครับซึ่งเจ้าของตำนานที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ทว่าเป็นผู้ใหญ่หมู่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองครับผมแต่สำหรับในตัวเกมเขาว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะ เกี่ยวกับตัวจริงของผู้ใหญ่บ้านนะครับสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหลักฐานว่าตำนานเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับผมนั่นก็คือดาบที่อยู่หลังบ้านของฮันเตอร์ประจำภาคนี้นั่นเองโดยดาบเล่มนี้เนี่ยก็จะทำการปักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังหมู่บ้านและเราจะไม่สามารถดึงขึ้นมาได้จนกว่าจะทำการล้มโมโนบอสลงได้ซะก่อนนั่นเองครับ และจากหมู่บ้านโคคอตนั้นเราก็จะเดินทางไปยังเมืองที่อยู่ห่างออกไปยังทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านโคคอตซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่และถือเป็นหนึ่งเมืองที่สำคัญนั่นก็คือเมืองมินากันเดนั่นเองครับผมโดยเมืองนี้มีคำกล่าวที่สื่อให้เห็นว่าเป็นเมืองที่เปิดรับคนทุกประเภทให้เข้ามายังเมืองนี้นะครับซึ่งคำกล่าวที่ว่านั้นก็คือผู้ที่มั่นใจในฝีมือผู้ที่ยากจน ผู้ที่ทำเพื่อชื่อเสียงผู้ที่แสวงหาความรู้ผู้ที่กระทำความผิดและหลบหนีด้วยความคิดที่หลากหลายของผู้คนที่หลั่งไหลมารวมกันจนก่อให้เกิดเมืองขึ้นมา เมืองแห่งเทศกาลของเหล่าผู้โง่เขลาเมืองแห่งเหล่าผู้คดโกงเมืองแห่งช่องว่างเมืองแห่งผู้บ้าคลั่ง เมืองที่อยู่ใกล้กับสนามล่า ถึงแม้ว่าผู้คนจะทำการเรียกกันไปด้วยชื่อต่างๆนานาแต่นามของเมืองแห่งนั้นก็คือมินากันเด เมืองมินากันเด้นั้นนะครับผมเป็นเมืองที่ถูกใช้สำหรับในการออนไลน์ประจำ Monster Hunter ภาคแรกสุดนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ปิดเซิร์ฟเวอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเมืองแห่งนี้เราจึงไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว สำหรับเมืองแห่งนี้จะเป็นเมืองแรกประจำซีรีส์ของ Monster Hunter ซึ่งจะทำการตั้งอยู่ทางตอนใต้ของภูมิภาคเชเรตตะวันตก ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของเมืองนั้นนะครับจะทำการตั้งอยู่ท่ามกลางหน้าผาสูงชัน ซึ่งรายล้อมไปด้วยที่ราบและถ้ำเพียงไม่กี่แห่ง และเมื่อฟังจากพื้นที่ที่ตั้งของเมืองแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้เป็นที่ที่จะสะดวกสบายสำหรับในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์เลย สำหรับเมืองแห่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นดินแดนที่อันตรายซึ่งมีมอนสเตอร์ผ่านไปมาอยู่มากนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ได้มีการจัดตั้งสมาคมฮันเตอร์และเหล่าฮันเตอร์ก็ได้ทำการมารวมตัวกันที่เมืองแห่งนี้ ดังนั้นแล้วจากสภาพของเมืองที่มีมอนสเตอร์ปรากฏตัวอยู่มากนั้น จึงถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเหล่าฮันเตอร์นั่นเองครับ และจากตำแหน่งที่ตั้งจึงเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับเหล่าฮันเตอร์ที่ทำการอาศัยอยู่ในบริเวณเชเรตตะวันตกนั่นเอง และถึงแม้ว่าจะมีมอนสเตอร์ปรากฏตัวเป็นจำนวนมาก แต่ภายในเมืองก็ยังคงมีอุปกรณ์สำหรับใช้ในการขับไล่เหล่ามอนสเตอร์ แน่นอนว่าเมืองแห่งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นที่รวมของเหล่าฮันเตอร์ แต่ก็มีคนธรรมดาอาศัยอยู่ด้วยนะครับ อีกทั้งก็ยังคงมีเหล่าพ่อค้าทำการสัญจรผ่านไปมาอีกด้วย ซึ่งบริเวณใจกลางเมืองนั้นก็จะมีน้ำพุเป็นสัญลักษณ์นะครับผม และถ้าเกิดทำการเดินไปยังทางทิศตะวันตก ก็จะเจอกับตลาดที่แสนจะคึกคัก และนอกจากนี้ในบริเวณรอบๆเมืองก็ยังมีสถานที่หลายแห่งที่น่าสนใจนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกสต์เฮาส์ที่ทำการใช้ในการพักผ่อนสำหรับฮันเตอร์ของทางสมาคม โรงตีเหล็ก บาร์ที่สร้างขึ้นโดยการใช้ถ้ำธรรมชาติ อีกทั้งยังมีหลุมหลบภัยฉุกเฉินสำหรับประชาชนทั่วไปในระหว่างที่เมืองโดนโจมตีโดยมอนสเตอร์อีกด้วยครับ สำหรับสมาคมนักล่าที่ตั้งอยู่ในเมืองนี้นะครับ ก็จะมีชื่อว่าสมาคมนักล่ามินากันเด้นั่นเอง ซึ่งก็จะมีพื้นที่ที่รับผิดชอบอยู่ในภูมิภาคอันโคริสนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่ที่ราบสูง ป่าเปียกชื้นเมตาเป้ พื้นที่ชุ่มน้ำจิโอเทลาส ทะเลทรายเดเด้ และแถบภูเขาไฟของภูมิภาคเอลเดเหนือนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าเกิดหากมีคำร้องจากพื้นที่เหล่านี้เนี่ย ทางสมาคมมินากันเด้นั้นก็จะทำการส่งฮันเตอร์ไปตามคำขอ และด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับ ใน Monster Hunter 2 DOS และ Monster Hunter Portable Second นั้น จึงไม่สามารถที่จะไปยังพื้นที่ล่าของภาคแรกหรือ G ได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าพื้นที่เหล่านั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจการปกครองของทางสมาคมดอนโดมานั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงของ Monster Hunter Portable Second นั้น ก็ได้มีการยืนยันมอนสเตอร์ชนิดใหม่ที่นอกเหนือจากที่ถูกยืนยันในบริเวณรอบๆลอนโดมาออกมาเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่แม้แต่ทางดอนโดมาเองก็ยังคงไม่รู้จัก และด้วยเหตุนี้นี่เองนะครับ ทางสมาคมฮันเตอร์ที่กำลังขาดแคลนกำลังคนนั้นเนี่ย จึงได้ทำการส่งเรื่องขอความช่วยเหลือไปยังทางดอนโดมา ดังนั้นแล้วจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้ทางหมู่บ้านฮอกเก้เริ่มได้รับคำขอในการทำการล่าในเขตการปกครองของทางมินากันเด้ได้นั่นเองครับ ชื่อของเมืองมินากันเด้นั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยัน แต่ก็มีทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างนะครับว่าน่าจะมาจากคำว่ามินาคารุเดะนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นสำเนียงคันไซ ซึ่งมีความหมายว่าทุกคนออกไปล่ากันนั่นเองครับผม และถ้าจะถามว่าทำไมถึงจะต้องเป็นสำเนียงคันไซนะครับ ก็มาจากการที่สำนักงานใหญ่ของทางแคปคอมเนี่ยตั้งอยู่ที่โอซาก้านั่นเองครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราได้เมืองสำคัญของ Monster Hunter Series ไปถึง 2 เมืองเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหมู่บ้านโคคอตหรือว่าเมืองมินากันเดนั่นเองนะครับผม และอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า Content นี้ก็จะเป็น Content ที่ทำการรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของโลก Monster Hunter ที่นอกเหนือจากประวัติของมอนสเตอร์มาให้ฟังกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ต้องการเปิดโลกของ Monster Hunter ของตัวเองให้กว้างยิ่งขึ้นไปนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมายลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยและสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ